ชุดนี้ก็คือชุดที่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวไว้นะฮะ4ตัว เตรียมไปไล่อัน ตรงนั้นก็เป็นไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มกับไก่ไล่เลื้อ แล้วก็พวกตัวเมีย ก็ เตรียมทำเนื้อทำตัวไว้นะฮะ มี ชั้นเชิงหลากหลาย ไม่ได้เลี้ยงสไตล์เดียวฮะ มีทั้งพม่าตีพม่า พม่าตีไทย พม่าตีเชิง มีหลากหลายฮะ ตัวนี้ก็เจ้าไม้แปร เจ้าไม้แปรฉายาไม้หน้าสามนะ นี่ก็ไก่ชนขวบนะ ไก่ชนขวบ ไล่อันมา1 2 3 4ไล่อันมา4เที่ยวนะ4เที่ยวไล่อันตามบ้าน แข็ง นี่ก็จะไป เริ่มตีสนามใหญ่ขึ้นแล้ว ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเจ้าไม้แปร2 โล 6ไม่ถึง7ลูกผสมตีไทยไอ้ลูกเป็นลูกผสมตีพม่าด้วยกัน ตัวนี้ไม่ตีไทยตีไม่ชอบ นี่เจ้าเปยวน เปยวนนี่ก็ขอเปิดไฟแรก นี่นะฮะ อายุดีแล้วชนเดือนละ2 โลไม่เต็ม6ฮะ เปิดไฟแรกทำไมทำตัวอยู่กับซุ้มนะ เป็นพม่าชนพม่าได้พม่าชนเชิงได้ ฝากติดตามด้วยนะฮะเปยวน2 โลไม่เต็ม6ไม่กลัวกิโลนะฮะตัวนี้ชั่งได้ เตรียมไล่3อัน ตัวนี้เจ้าสาทองคำ ตัวนี้ของเปิดไฟแรกเลยนะไม่เคยไปปั้มที่ไหนมาเลย อยู่แต่บ้าน ตัวนี้ความหวังของซุ้มนะ ขนยังเต็มหน้าอยู่เลย ซ้อมอยู่แต่ในซุ้มนะฮะ ซ้อมอยู่แต่ในบ้าน2 โล 3กว่าไม่เต็ม4ตัวนี้ก็ชั่งกิโลได้ หนุ่มๆด้วยกันก็ ลองวัดสายพันธุ์ได้ไม่มีปัญหา เป็นพม่าตีพม่าได้พม่าตีลูกผสมได้ อย่าเรียกว่าก๋อยเลยตีกับก๋อยยังไม่อยากให้ตีเพราะว่ามันเป็นไก่ใหม่ ไก่ใหม่ก็ไม่อยากตีของแข็งอยากตีหนุ่มๆด้วยกันอยากตีพม่าด้วยกันยังไม่อยากตีไทยตีเชิง2 โล 3ไม่เต็ม4นะตัวนี้ขอเป็นพม่าด้วยกันก่อน ลูกผสมก็พอได้ ถ้าเป็นก๋อยจ๋ากัดประกบตีก็ไม่เอา ยอมตัวเนี้ย ถ้าแข็งๆก็ไม่แน่นะ ตัวนี้เจ้าทองพันช่าง นี่เป็นพม่านะนี่สีเหลืองหางขาวแต่เป็นพม่านะ พม่า ตีพม่าพม่าตีไทย ตัวนี้ก็เป็นตัวรักอีกตัว ตัวนี้ก็ได้มา 3-4 เที่ยว นี่เป็นไก่ฝูงนะไก่ฝูง เชิงชนหลากหลายรูปแบบบอกไม่ได้เพราะว่ามันตีอีกตัวไปอีกตัว พวกลูกครึ่งนี่จะบอกไม่ได้มันตีอีกตัวไปอีกตัวเราไปบอกเขาไม่ได้ว่าเราเป็นไทยหรือเป็นพม่า ในฝากติดตามด้วยครับ